สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็ทำกัน
แพ้กันให้เบิกแน่แพ้กันให้เบิกแน่
ก้นกกกล้วย
แพ้กันให้เบิก
แพงกันได้ไหมแพงกันให้ป้าลุงเบิ่งได้ไหม
หอมกันให้เบิกหน่อยไว้แพ้กันเห็นอะไรไว้ แพง ยะ
เว้ย
กี้แพงกี้พี่ลูก
<laughs> เอาไปป้อนบักกันนะ
แพงกี้พี่อ่ะหอมหอมหอมกี้ให้พอใช้หอมหน่อยกี้ เอ้ย
เออ หอมแพงกันได้ไหม
เออหอม
แพงแพงแพง
เออหอม
อ่านที่ไปที่มัน
เออ พอใช้ไหมเดี๋ยวเหยียบขี่ปากกาฟูค่ะ
เออ
สบายดีเด้อพี่น้อง
แม่เพิ่นเก็บอันกองอันแอ่งแตกนะหันมันยังพลอย ขี่บ่ขี่บักกังฟูบ่ เอออยู่ใกล้เด้อ เก็บเศษแอ่งแตกนะหันเขียดเข้าไปส้นสี่โตพู เขียดโม่เขียดจีน่าโตบักใหญ่หนึ่งพี่น้องสี่โต
อุ้ยนี่นะ
เดินเฮือนก็มีฮอตเขียด มันยังนะเบะบ่แห้ง
กล้วยแล้วคันว่าไปแก้วไปเรียกก็จะใครไหน
บ่ เวลาของเมียนกระตันเงิน เขาบอกเอาหยังออก
อุ้ยบ่ได้เรื่องดอกจกอะนะฮะ
ชัก
แพร่งแพร่ง
หน่อยเขาก็บอกขาดนอนได้หนึ่ง
เออ
ขาดไปดิ
ก้นกกล้วยหลังคาพ่อเพิ่นม้างออกเองเนาะมื้ออื่นก็เจ้าสิมาทุบพี่น้อง อันนั้นรอก็เจ้ามาทุบมื้ออื่นก็เจ้าสิมาทุบมาเริ่มเฮ็ดห้องน้ำมื้ออื่นก็เลย
ดาเดี๋ยวบ่
ก้นออก มีบ่อนปลูกเลยไหม
ที่เห็นแต่ละที่ต้องได้มากลูก
เมื่อกี้ก็ยังบ่ เบิดบัดนี้
กล้วยนะ
ตะบิดกับบ่อนเฮือนแม่พลอยชัยก็มีกอกล้วยเฮือนครัวเพิ่นหั่น กองามงามนะก็ อ้าง
ไปทุบนะเว้ย
สะเบะทุบยังวะ
ทุบมันยังมาช่วยค่ะบ้านอยู่ค่ะแล้ว
ทุบเศษแอ่งแตกฮะ ยายยายมาใกล้ผ้าเด้อเนมเล็กน้อยใกล้ผ้า
อย่ามันแล้ว
มื้ออื่นเขาสิมาเฮ็ดวันพฤหัสก็เลยเริ่มทุบมื้อนี้ ในไสน่ะกกกล้วยมากตัวนั้นยังรีบๆอยู่เนาะบ่ทันตึงซ้ำ
ป๊อปป๊อป
ออกไป
ย่ามย่ามกระป๊อบไปไหม
เตะผ้าเด้อ
เตะผ้าได้นะเตะผ้าเตะจกนะฮะ
ตัวนี้มันตั้งเงาเขานี่
ต้องได้ขุดหัวมันออกเลยพี่น้องกอกล้วยนะเขาบ่ก้นค่ะเขาบอกว่าให้ก้นเอง เขามีแต่สิตัดออกแล้วล่ะเขาบ่ก้นหัวออกเลย ว่าเด็กน้อยก็เสียงชวดๆบัดนี้ เขาว่ามีแต่เขาสิพันอันต้นมันออกเสือนหัวมันเขาบ่ก้นก็เลยต้องก้นหัวมัน พอเวลาหัวมันเน่ามันเห็ดของน้ำมันก็ลุบลงไปเบิดแล้ว
นี่ เอาไปปลูกบ่เพิ่นก็ได้กินหมาก
เออ
มันมีหมากเลย
เนาะ เออ
มันเลยตอนปีเลยอันอันนี้ก็เอาออกบ่
เอาออกฮอดใส่นี่บ่ออกเบิดนี่นะ
หมดเลยยะ
เบิดนี่เลย
ป้าเพียง ป้าโกรธตอนนี้ตีกัน นี่ดีก็บอก
นี่นี่มานี่นะ
ก็เสียดายเนาะกำอยู่หลายๆมันมีบ่อนเอาไปปลูกว่ะพี่น้องเอ้ย ยามแล้งซ้ำ
กินโลทะเลก็เก็บ ลง
ยามแล้งซ้ำว่ะมันบ่มีบ่อนดินภูพุยจะปลูกพุ่นนะ
นี่คันบูบี้ตัวนี้ก็เอารถไถคนที่ดินเข้าก็สบายอยู่เด็ก
เอาลงแล้วเด้นี่มันเบิดละ
เอาลงแล้วก็งะออกเลยเนาะ
อืม
มันบ่ได้มีหยัง
เอารถไถเข้ามาสิเอาอันนี้ออกแล้วนี่
โอ้คือน้ำได้บ่ได้
หลายใช่บ่
ไรก็เป่งออกแล้ว
อยู่ก้นมันน้อยเดียวเห็นติเฮาบ่ได้ใช้เลยเพราะว่าก้นคอกอลอดกลอด บ่ได้ฮอดนะ
เอออันนี้ก็คือออกกันยับไปหันน้อยหนึ่ง
อืม
คนที่สบาย
ทั้งหมาทั้งคน อยากไปขี่บ่ เอาไม่แก้ใช่ไหม
ไปขี่ไปขี่อื้อ
เออ <laughs> ทั้งหมาทั้งคนหมาก็เหี่ยวยาวเหี่ยวยาวอยู่มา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  มาแม่แก้ส่งใช่ไหม
เราก็จับถูกค่ะ
จับไป
ไปแล้วเด้ออีแพน
ไม่ใช่ไหม
ปุ๊บหล่อปุ๊บ
หลอกไปหอบเบิดได้ไหม มันออกไม่ใช่ปะ เจ็บท้องไปนั่งเจ็บท้องลูกออกน้ำอีดีกาแฟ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  โอ้หลอกไปห้องเบิดละ ลอดออกแล้วยังมันไปถูที่ ก็กล้วย นักเธอ ก้นบนหลังบ้านแม่พ่อชายตอนเพิ่นเฮ็ดเฮือนบางหันแฮงกระเต็ก อยากได้ยังลูก มันเอาใส่บนลมดอกลูก
กาแฟกาแฟ มาไหมไหม
พอใช้คือว่ามา จะเอาไปทางใดอีกลำมันพี่น้องเอ้ย ชอนพี่พี่พี่ มาก็พอมาวันนี้ มังหินทับมือนะลูก
บ่เห็นครับ เฮ็ดอีกมาตัวเดียว
บักอันนั้นก็ออกนำกันบ่เห็นซ้ำ นางเหยียบเลยกระปูเด้อ มันลอดออกในนี่บดมาใหญ่เคยออกตีนหัว
นี่
นี่
มาตอกเล็กใส่นี่เอามาอีกหน่อยใส่บ่เห็นสะบักมาค่ะ
ออก ตัวนี้บ่ทันได้เบ่งซ้ำพี่น้อง หัดเฮิงเติบแล้วแหละนี่ หัดบ่เบ่งก็ออกมาปะไว้ให้มันเหี่ยวเฮิงพู้นแล้วกว่าจะสุกพู้นแล้วในมะกล้วยมันบ่ตึง เบิดแล้วบัดนี้
มาทางพี่มันจะ
อ่ะ โน่นบักหินก้อนบักใหญ่นะ เออขนมเบิดแล้วว่าลูกทงเป่าวะแม่เดียวว่าหยัง จักมือวิชังมื้อนี่ ไปบุญไปบุญคุมไปบุญเบิดมือ ก็เลยเหาะไปซื้อขนมหันค่ะ ไปเออไปไปไปเบิ่งอยู่เตียงผู้ปะใช่ปะ มาไว้ไว้ ตุ่นหรืออึกไปมาเบิ่งอยู่เตียงพี่วะอยากเบิ่งตุ่นนะ มันแข็งเนาะ คำซ่าเลิกๆทมดินคือโตหน้าให้กระเตกเนาะ โตคุดคอยว่าเฮ็ดเฮือนแม่พอใส่ว่าหั่นนะ ก็กล้วยมีแต่ต้นใหญ่ๆหนักๆสูงๆแล้วก็ดินถมเลิกอันนี้ยังไข่ดินบ่ถมเลิก
ยกคือพักมันทำมันบ้า
เออมันบาง พอดีหักลูก
อืมมาเข้าห่มลูก โอ้ยฮ้อนเมื่อย
ไข่แห้งฮ้อนนะ
มาเข้าห่ม
เย็นๆได้กราบกล้วย
ทุบอันนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเลย ค้อนใหญ่ๆเออใช่เพราะมันมีค้อน
ค้อนสำหรับกระเจ้าทุบเนาะ
มันบ่มีแห้งกระแทกนะ
ค้อนเขาเรียกใหญ่ๆ ตัวตัวนี่ก็
ใช้แห้งกระแทกเอาทุกคนเดี๋ยวมือค่ะ
มันหนาเท่าไหร่
สีนี่มันสว่าง คือเปิดไฟเลยแนมแต่ไกลนะ สีฟ้าคือในเฮือนคอยอะไรสีฟ้าแบบในในเฮือน ในเฮือนสีภายในนะ
บ่ทันได้แก่ครับแค่บ่กล้วยกู
เออ อันนี้ห้องอาบตุน มันจะกว้างแต่ยาวเติบเด้อ อ่างอันนั้นก็บักใหญ่ๆเลยเฮ็ดตัวจริง เฮ็ดใหม่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดอ่างดอก เฮ็ดซื้อแกลลอนกระทังน้ำมาลองน้ำ ทำความสะอาดยากเฮ็ดอ่าง
กูลูกแม่ไปเลยเหือลูก
ไปลิ้นอยู่บนอันน่ะผู้ไผใช้ ไปใช้ผู้ไปลิ้นอยู่บนตีนเสาผู้ปะ พอใช้พี่ คือสิเฒ่าไวแท้
หยัง
มันหัดด้วงกัดมันบ่
โอ้ อำฮ้อนลงมานี่เฮ็ดออกขนาดได้เฮ็ดตัวบัวเลย
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดข้าว
เฮ็ดข้าวมังอ่อนก็ม่วงบ่
เฮือนอีกเขียนสิได้
ตอนนี้ท่อน้ำเสียของเพื่อนแม่พลอยใส่เพิ่นพี่น้อง บ่แม่นท่อส้วมเลย
ฮะยอดมึง
พูน พูนท่อส้วมพูนเฮ้อหนักเท่าใด
ปลาไม่ ไม่บอกเด็ก โอ้ โอ้มันยังต่อต่อ
โคตรแล้วเดียวเนาะ ฮัน
ฮ้อนนะใส่แรงงาน จากหนาวๆก็กลายเป็นฮ้อนแล้วนะ
นี่เชื่อว่าไฟตอก
ดินแข็ง ไอ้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  seven come seven coffee come here พากันออกตอนไหนอีกแล้วคือว่าเข้ามาแล้วกินนี่
ไปที่
seven come here
ไปที่น้ำเถอะเด้
กังฟูกังฟู come here เข้ามาเข้ามา แล้วก็เสีย กาแฟ
มา
ดีดีพาเด็กน้อยเข้ามาไหมดีดี เออ
เอาครบเลย
แล้ว มาเจียวกบไหน อันนั้นเอามาเน็ตนะคะ
ใช่
อะไรสีบักถือกบกันค่ะ
พี่แพน
ใช่
อ่ะ
อันนี้นี่
ตามที่ดอก
คือสิบัก
ใหญ่พกสูงนะ
แล้ว ไอ้ชูใส่ มาก
แม่นเทิงพิสานี่มันสูงสูง
ลายอยู่มันน้อยก็เนี่ยให้มันใหญ่คิดว่าจะสิบักโล
ตัวใด
อะไรเน็ตฮะ
อืม
นะ
เออแต่ห้องแล้วมันน้อยบักโล
จะเอาจากไหนวะ คือว่ายอดกระแด่อยู่เนาะ
ตำบดดอก
โอ้ยมันก็ชับเอาจนฮอดอันนั้นมันผูกแล้ว นี่นี่นี่ท่อนี่นี่ ไม่ยังไม่ยังเอ้ยแพ้วแม่นบางหุ่งก่อนลูก
หูหน่วยเดียวก็หรอ
เอาเงาะยังอ่ะนะ ให้อีกเลย ไว้ไว้ไว้
ใช้แพ้
เอ้ยแพ้วแม่นบางหุ่งก็เงาะบ่นี่
ปลาดิเด้อ
อยากเห็ดยังอยากเห็ดยังเห็ดเบิ่งเด็กน้อยท่าพี่น้องคอย เบิ่งเด็กน้อยช่องโตนี่ท่า
หายยังวะ
นี่ยางมังหุ่งสิถึกให้มิดมิด
เมื่อยยัง
เออแพ้วเอามังหุ่งไปตำลูก ลูกลูกไว้ไว้ เป็นยังเจ็บเจ็บลูกไว้ไว้ขี้ดินเต็มเบิดหัวนี่ซาหัวอีกแล้วบุเลง ไปไปรถไปทั้งผู้ผู้ปลาลูกว่ะ
ง่ายมาถูกก็ง่าย
เออเออนี่พี่น้องมากล้วย กล้วยมันบดเบงบดตึงซ้ำ อุ้ยอันนี้หมากเสยนี่ นี่หมากเสยอันว่าตัดกกมันสูงแล้วตัดทิ่มแล้วเอาธงสวมไว้ โอเคพี่น้องไปเบิ่งเล็กน้อยต่อก่อน พบพรคลิปหน้าเนาะ มันจะลำมันกองกือกันอยู่แล้วบัดนี้ฟู หมูเนาะผู้ใดมีหมูนี่เนาะ หักแล้วนี่ ตำซะยัง ตำหัวกล้วยก็ได้พอนะตำใส่ขุดแดงซับๆคือมัน
ขาดติ
ผู้ใดมีหมูไปให้หมูกินนี่โอ้ก็กล้วยได้บักลายหนึ่ง โอ้กองไว้อยู่กูพอแหง โอเคพี่น้องพอพรคลิปหน้าเออเออเออเดี๋ยวแม่ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ก็ได้จังมันยังสบายดีเด้อพี่น้อง